บรรยากาศเฮียนกลางเกาะ โอ้ยมักหลาย
กลางน้ำ
ครับเฮียนกลางน้ำ
ครับเลย
แม่หยังก็น้ำใต้ตอนแม่นบ่ รู้แล้วน้ำใต้ตอน อืมน้ำใต้ตอนครับ เพิ่นเอิ้นอิหยังหนวดหมึกติแบบ เอิ้นบ่ได้บ่ได้เอิ้นหมึกแม่นบ่เอิ้นหนวดหมึก บ่มีกุ้งลายเสือเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นกุ้งอิหยัง
บ่ อันนี้กุ้งขาว
กุ้งขาว ย่าง เล่นรอบๆก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย อู้ยปลาปลาใหญ่ ปลาใหญ่ พี่น้องอยากอยากรีวิว อยากรีวิวบ้าน <coughs> เจ้าของสวนหวายเด้อพี่น้อง พาเบิ่ง เดี๋ยวพาพาเบิ่งบ้าน บริเวณรอบๆบ้านของเพิ่น มื้อนี้ได้เป็นเกียรติได้รับเกียรติ เป็นน้ำอ้อมเลยเด้พี่น้องครับ ไปพาย่างไปเบิ่ง หนึ่งรอบ บ้าน บ้านสวนกลางน้ำ บ้านสวนกลางน้ำพี่น้องครับ เย็นเย็นสบาย อากาศมื้อนี้บ่มีแดดซ้ำแหมพี่น้องครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง บริเวณรอบๆสวนกลางน้ำ บ้านสวนกลางน้ำ สุดยอดเลยครับ ไปพาพี่พี่น้องย่างเบิ่ง มื้อนี้ ได้รับเกียรติจาก เจ้าของบ้าน สถานที่ถ่ายทำก็เลยถือโอกาส ซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง ฉลอง ฉลองการผ่านเกณฑ์ของ YouTube พี่น้องครับผม เอาฉลองไว้ก่อนล่ะจักผ่านหรือบ่ผ่าน เนี่ยบรรยากาศพี่น้องครับเบิ่งดู เอ่อสถานที่ฉลอง <laughs> เดี๋ยว พาพี่พน้องย่างรับชมมันก่อน <coughs> โอ้น้ำขึ้นตัวนี้ น้ำขึ้นสุดยอดเลยพี่น้องครับ มีสะพาน ข้ามมอง มองนี่ อยู่อยู่เกาะเลยพี่น้อง เป็นเกาะเลย สบายอู้เย็นแท้ เย็นแห้ง พาพี่น้องมาย่างชมบ้านสวนครับ ย่างชมบ้านสวนโดยที่ เอ่อรีวิวมื้อนี้คือเฮาสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสวนหวาย แต่ว่าใน ในระหว่างที่ รอการถ่ายทำเฮาพาพี่น้องย่างชม บริเวณ รอบๆบ้านสวนกลางน้ำก่อน โอ้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง น้ำน้ำหลายช่วงหน้าฝนนี่น้ำขึ้นหลายเนาะ บ้านสวนกลางน้ำเพิ่น พาชมบริเวณโดยรอบเลยครับพี่น้องครับ สบายสบาย โอ้บรรยากาศดีแฮงโดยที่มื้อนี้เฮาสิไปกินข้าว กินข้าวนั่งกินข้าวกันอยู่นี่พี่น้องครับ นะเจ้าของบ้าน อนุญาตเพิ่นเรียบร้อย รีวิว รีวิวบ้านบ้านสวนกลางน้ำ เป็นตาอยู่แฮง อีกหลังหนึ่งริมน้ำมองนี่ย่างข้ามไปพุ่นได้เลยพี่น้อง อันนี้ย่างข้ามพุ่นเลย บ่แม่นโฮมสเตย์เด้อพี่น้องแต่ว่าเป็น เป็นที่พักอาศัยเลยล่ะแต่ว่าเพิ่น อิง คล้ายๆกับว่า เป็นรีสอร์ท สวยงาม <laughs> ไป สุ่มยางอย่างดีเลยพี่น้องครับ ทางเดิน อย่างอย่างสวยงาม <coughs> เดี๋ยว มองมองมองทางพุ่นมันสิเป็นป่าหวายพี่น้อง ป่าหวายเดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำแล้ว สิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง อันนี้คือพาพี่พาน้องย่างชม เอ่อบรรยากาศ บรรยากาศบ้านสวนกลางน้ำ ของเพิ่นเบิ่งดูพี่น้องโอ้ย สุดยอดเลย ลมเย็นสบาย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้ นี่แหละครับ คือสวรรค์สวรรค์บ้านเฮาแท้ๆเลย เนี่ย มุมมุมนี่คือมุมสวรรค์เลยพี่น้อง อืมคือว่าล่ะ มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าบ้าน โอ้ย หลังจากย่างพาพี่พาน้องย่างรับชมสถานที่มากินข้าวมื้อนี้แล้ว ไป เข้าเลยบริเวณบรรยากาศบ้านสวนกลางน้ำของเรา โอ้ย บรรยากาศร่มรื่นเป็นตาหน่าย <coughs> เบิ่งหนึ่ง
จับก้อนจับบ่ได้
เบิ่งหนึ่งย่างรอบๆแล้ว
เสียงไหน
งามแล้วเนาะ
ฮะ
งามแล้ว
เอากล้องอันไม่บอกคืออันใด
กล้องเก่านี่แหละ
ก็อันไม่ไปถ่ายเบิ่ง
อันใหม่ย้านอัปโหลดบ่ได้ก็เลยบ่ทันกล้าเที่ย
เอาล่องแหม คือเอามันมั่วแต่สิได้มาเบิ่งเบิ่งเหมือนคุณเราเรียนดูดูกล้องแล้ว
เด้
กล้องเราเราไปซื้อแล้วแต่ว่าภาพมันมั่วมัน
เปี้ยตัวนี้ตัวนั้น บ่แม่นบ่บ่มั่วดอกมันอัปโหลดบ่ได้ภาพมันใหญ่โพด ไฟมันใหญ่โพด หึ น้องเอ้ย อยากให้หมู่เจ้าได้เห็น ข้อยมาเห็นเทื่อหนึ่งแล้วข้อยก็สะออนตอนนั้นข้อยบ่เก็บภาพมาฝากหมู่เจ้าบ่ได้ <laughs> มื้อมื้อมื้อนี้ก็เลยถือโอกาส เก็บภาพบะเอ่อมาฝากหมู่เจ้า เอฟ ซี จ๋าว่าติ <laughs> ว่าติ <laughs> ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดแนวกินก่อนบัดนี้ <coughs> พู้นน่ะ
ว่าป่านบ่แม่น
แนวกินทำอะไรให้ เอฟ ซี กินบ้าง เอฟ ซี ถามมา <laughs> โอ้ย มื้อนี้แหม